น้องๆครับ มันถึงเวลาหรือยังครับ ที่บ้านของพี่เนี่ย มันควรจะต้องมีแบบไดโนเสาร์โหดๆได้แล้วอะครับน้องๆคิดว่ามันถึงเวลาหรือยังครับ ที่พี่ต้องไปหาไดโนเสาร์ที่แบบมัน god god นะครับผม พี่ให้เวลาน้องๆห้าวิในการตอบหนึ่ง สอง สามสี่ห้า
มึงคุยกับใคร กูหัวไหล่กู
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK GAIA สองนะครับผมก็อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมว่าเราควรจะมีไดโนเสาร์โหดๆกันได้หรือยังครับ น้องๆ วันนี้เนี่ยพี่ก็มีตัวมานำเสนอแล้วกันนะครับ มันคือ DodoRex Forgotten นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยวิธีที่เราจะไปหามันเนี่ยจะไปหายังไง แต่พี่จะมาบอกแล้วกันนะครับผมโอเคก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปเตรียมของกันก่อนนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีพวกนี้ก่อนครับ นี่มีนี่เลย ต้นไม้รังผึ้งนะครับผมซึ่งใช้ rare flower นะครับ ยี่สิบนะครับ เพื่อที่จะได้รังผึ้งนี้มา ห้าอันนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับผมเป็น wolf den นะครับเป็นแบบพวกถ้ำหมาป่านะครับ ใช้เนื้อเน่านะครับ เหมือนกันเลยครับผมใช้อันนี้ใช้เนื้อเน่าร้อยนะฮะเออเพื่อที่จะสร้างเนี้ยสิบนะครับสิบหรือห้าวะจำไม่ได้ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับเป็น anthill ครับเป็นรังมดครับไม่ใช่ anthill ดิ ant อะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นรังมดครับ ซึ่งใช้น้ำผึ้งอันเมื่อกี้มาใส่นะครับสิบก็จะได้ประมาณห้าหรือเปล่าสิบต่อห้านะครับผมแล้วก็มีอันนี้นี่ใช้ไม้นะครับ เพื่อที่จะได้ไข่มุกสิบนะครับผมเออแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนี่ใช้ไอ้ไข่มุกเมื่อกี้แหละครับ ใช้ยี่สิบนะต่อห้าอันโอเค ซึ่งพี่ก็ได้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่าวิธีทำเนี่ยมันนานมากนะครับ เห็นปะไอ้หลอดเปอร์เซ็นต์เนี่ยกว่ามันจะขึ้นเนี่ยโหมันนานมากนะทุกคนเออพี่ก็เลย แบบว่ามาทำเตรียมไว้ก่อนดีกว่าครับ เพื่อที่จะให้แบบว่าไม่ได้เป็นการเสียนาฬิกาทุยเสียเวลานะครับ เรียบร้อยเป็นไง ผมก็วนกลับมาเล่นจนได้นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวผมดึงของเนี่ยออกก่อนนะครับผมถ้าที่ผมจำได้เนี่ยมันใช้ของพวกนี้อย่างละอย่างละเจ็ดหรืออย่างละแปดเนี่ยแหละครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวโซนะ ตัวโซดีไว้กับตัวโซไอเดดฟูนะครับผมอย่างละห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจะใช้อย่างละสิบไม่ผมจะเอาไปอย่างละสิบแล้วกันนะครับ เอาไปอย่างละสิบเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยนะ แล้วตัวที่ผมจะทำการเอาไปต่อสู้ด้วยเนี่ย ผมจะใช้เป็นโคนอสโทนี่ดากอนของเรานั่นเองนะครับผม เออซึ่งเลือดมันเยอะมากครับ น่าจะแบบว่าต่อกรได้นะครับ เจ้าโดโด้ ข้าขอเนื้อเจ้าหน่อยสิ มับ โอเคครับ ได้เนื้อมาเป็นอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แล้วก็ไกอาโปรเทลอะไรสักอย่างครับ แหมติดติดแบบว่าออกสำเนียงด้วยโอเคก็เป็นประมาณแท่นอัญเชิญแล้วกันนะครับเป็นแท่น summon นะครับผมขออนุญาตเรียกแท่น summon แล้วกันนะครับมันก็เสาเนี้ยไป craft ได้ที่โต๊ะไกอานะแต่ผมจะบอกว่า craft ที่โต๊ะไหนกาไม่ใช่ไกอาสิโต๊ะไกโต๊ะการ่านะครับผมนี่ครับเสานี้ก็จะ craft ที่โต๊ะของซูดเลยนะครับผมใช้หินสี่ร้อยนะครับเพื่อในการ craft หนึ่งครั้งนะครับ เออพอ craft เสร็จเนี่ยผมก็จะเอาไว้ตั้งไกลๆบ้านนะเพราะว่าเวลาเรา summon มาเนี่ยมันก็จะเกิดตรงนี้เลยครับนี่ตัวที่ผมจะ summon เนี่ยก็เป็นตัวนี้เลยครับ Forgotten DodoRex นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดในการลงถ้ำหา artifact นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าในถ้ำเนี่ยน่าจะมีตัว mod ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผม คาดเดาว่าน่าจะมีตัว mod ด้วยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมผมจะทำการอัญเชิญมันขึ้นมาเลยฮึบ เอาแล้วทุกคน เราก็จะเตรียมตัวนะครับเราขอถอยห่างออกมาก่อนดีกว่านะทุกคนเผื่อว่ามันโหด ผมจะได้แบบว่ารับมือทันนะครับ เออก็ถ้าตัวเนี้ยผมตายเนี่ยผมก็จะมีกิฟฟินอีกตัวหนึ่งนะที่เอาไว้ต่อกรได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเราจะจับมันได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องฆ่าทีนึงก่อนครับเพื่อที่จะ summon มันออกมาใหม่หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ครับผมตอนเนี้ยเรารอก่อนดีกว่าครับอุ้ยมาแล้วทุกคน นี่โอ้โหแต่มันเวลน้อยมากครับเวลแปดสิบเอง ก็เทม เค โอ นะนี่ดูมันสามารถพ่นไฟได้ด้วย แต่ผมยังไม่ค่อยชอบว่ะเพราะว่ามัน เลเวลแค่แปดสิบเองนะทุกคน เป็น Forgotten นะครับ ซึ่งผมฆ่ามันได้สบายๆเลยนะเออดู ดูดิ โหจะแปดสิบแล้วจะจับดีไหมวะทุกคนหรือว่า เราจะรอของแล้วมาจับมันใหม่อีกทีวะทุกคนแต่เราจับไปก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวพี่เนี่ยขออนุญาตไปจับหลังไมค์แล้วกันนะเพราะว่ามันทำของนานมากครับ ก็อันนี้แค่มาแบบว่าอัญเชิญให้ดูนะครับว่ามันอัญเชิญในเสานี้ครับวิธีจับเนี่ยก็เทม เค โอ ได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ passive ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เออแล้วพี่ก็เอาม้าออกมาครับ ฮึบนี่เจ้าดีไวเวกาซัส ตัวนี้เนี่ยสามารถทำค่าสลบได้เยอะมากครับ แล้วพี่จะเตะมัน เฮ้ยมันไปกัดใครวะ เตะสลบไหม อุ้ยมันตายเลยฮะมันไม่สลบว่ะทุกคนมันตายเลย โอ้พลาด พลาดอย่างแรงไดโนไกอาคืออะไรอ่ะใช้เนื้อพรามเฮ้ยหรือว่าเราสามารถเอาเนื้อเนี่ยไป craft ในตัวมันได้เลยวะทุกคนก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาเนื้อน่องก่อนแล้วกันนะครับโอเคฮะทุกคนเมื่อกี้เราก็ผิดพลาดนิดนึงนะทุกคนซึ่งของที่ผมทำมาเนี่ยมันไม่พอฮะทุกคนเราต้องมาทำใหม่ครับผมซึ่งผมต้องรอไข่มุกเนี่ยมาอีกนะครับผมเพราะว่าการใช้น้ำเวทมนต์เนี่ยไอ magic water เนี่ยมันใช้แปดมันใช้แปดนะครับทุกคนเออแล้ว ไอ้ไข่มุกผมก็ดันไม่พอฮะโอ้งั้นวันนี้เราเปลี่ยนแผนดีกว่าฮะทุกคนเพราะว่าของเราไม่พอนะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาไดโนเสาร์ตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับผมและ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกัน DodoRex Forgotten แน่นอนนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมได้ทำการอัญเชิญไปให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ เสียดายวันที่พี่จับไม่ได้อะโอ้โหคือเราไม่ได้เตรียมเนื้อน่องไปด้วยครับแล้วก็มันไม่สามารถทำค่าสลบจากไดโนเสาร์ได้นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับเพราะพี่ก็ยังไม่ได้หาข้อมูลมาเลยเออก็มาถึงก็ไปด้นสดเอาเลยตรงนู้นเลยครับก็เรียบร้อยทำพลาดครับเตะมันตายครับทุกคน <laughs> ก็นะเดี๋ยวเราขอหาของกันสักครู่นะครับก็เมื่อกี้เนี่ยพี่ไปทัวร์ map มาเออ พี่มีสองตัวนะที่จะจับอ่ะเป็นกิฟฟินปาเซนซ่าอะไรไม่รู้สักอย่างครับแล้วก็เป็นกิฟฟินของโครงกระดูกครับหนึ่งตัวเออวันนี้จะจับกิฟฟินสองตัวนะครับทุกคนก็มีกิฟฟินตรงนี้หนึ่งตัวนะครับที่เมื่อกี้ที่พี่ผ่านมาเลย ไปเจอเดดพูลเอาเอาโซก่อนนี่ จะเป็นกิฟฟินตัวนี้ครับเวลห้าร้อยหกสิบนะเป็นกิฟฟินอะไรอ่ะ declining สักอย่างเนี่ยครับผมแต่วิธีการล่อเนี่ยเราจะล่อมันมายังไงกัน เราขออนุญาตเคลียร์มอนแบบตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ เออ เคลียร์มันให้หมดนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องมีอะไรมารบกวนแล้วนะครับ นี่แล้วก็เป็นตัวอะไรอะมาจังก้าอะไรสักอย่างครับเป็นคาโน่นะคาโน่สายพันธุ์ใหม่อะ เออแล้วก็ เฮ้ยนั่นซาเวจแรปเตอร์ เออผมจะเคลียร์มันให้หมดนะครับทุกคน เดี๋ยวรอให้มันเหลือแค่กิฟฟิน declining ตัวเดียวนะครับ คล้ายๆว่ามีชาออสด้วยนะเนี่ยเหมือนจะโดน ชาออสอะไรสักอย่างครับทุกคน เฮ้ยอะไรอะ เจ้านก โอเคเดี๋ยวเราทำการล่อมาก่อนแล้วกันเนาะ โอเคล่อมาได้แล้วฮะทุกคน เราทำการเปิด passive ฮะแล้วก็ โอเคเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนแล้วก็เราจะใช้เป็นเจ้าม้านะครับ ม้าอยู่ไหนเอ่ยโอเคนี่ไงเจอ ดีไวเพกาซัสนะครับทุกคน นี่เอาไว้ทำค่าสลบเลยไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่าเพราะว่าม้าเราเตะแรงมากนะทุกคน นี่เอ้ยอีกนิดเดียวจะสลบแล้ว หนีชัวร์ หนีฮะ โอเคมันรีเลือดค่อนข้างไวนะทุกคนจริงๆผมมีโบล่าผมน่าจะล็อกมันไว้ก่อนนะทุกคนเนาะแล้วค่อยมาเตะเออว่ะไม่ทันคิดนะครับทุกคนโทษทีนะฮะ ก็กิฟฟินไปติดตรงนู้นแล้วน่าจะจับได้ง่ายนะถ้าติดแล้วอะ เตะ ไม่โดนว่ะอ่ะ เรียบร้อยฮะสลบครับใช้เป็นเอ็กต้านะ เรามีหรือเปล่าโอ้โหน่าจะไปเก็บ น่าจะเอาไปเก็บบ้านหมดแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวเรา วับกลับบ้านก่อนดีกว่าวะ โอเค วันนี้ภารกิจเรา รุร่วงหนึ่ง อุ๊ย โหกรอบผมแห้งหมดเลยว่ะ โอเคก็ภารกิจเราลุล่วงหนึ่งอย่างแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอา kibble ก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการไปเอา kibble จากที่บ้านมาที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ ซึ่งค่าหิวเนี่ยก็น่าจะลดนะครับผม เอ๊บ เอา kibble ฟ้าใส่ไปเลย ใช้เท่าไหร่ ใช้แค่สองนะครับ เดี๋ยวกินอีกทีนึงโอเค เต็มแล้วครับ ไหนเก็บไปนี่ก่อนปึ๊บ เก็บ อ้าว เวรกรรม เฮ้ย อ่าไปกับฟัดดีไว้ก็ได้ เอา โอเคฮะ ไป อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น griffin เหมือนกันนะครับ แต่เป็น griffin ที่ตัวใหญ่มากนะทุกคน เหมือนผมจะเห็นแถวนี้ นี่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 ตัวนี้ครับ ซึ่งเหมือนจะโดนค่าสลบไปด้วยนะ แต่เวลน้อยมากครับ เวลแค่สองร้อยสี่สิบเอง เดี๋ยวให้มันตามเรามาเลยครับ ชึบ ดีด เรียบร้อยฮะ โอ้โห ซึ่งเป็นการจับที่ง่ายดายนะทุกคน เพราะเรามีเจ้าม้านั่นเอง โอเค ใส่ไปอันเดียวพอฮะ เพราะว่าใช้แค่กินอันเดียว เดี๋ยวเรารอสักครู่แล้วกันนะทุกคน เออ สัตว์ค่อนข้างจับง่ายนะ ถ้ามีแค่เพกาซัสดีไว้เนี่ย แต่ผมยังเสียใจเลยอะที่แบบว่าภารกิจจับ DodoRex Forgotten เราไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยวันนี้ถ้าผมจับมันได้นะ ผมจะพาไปลงสักถ้ำหนึ่งนะครับทุกคน เพื่อที่จะไปหา artifact เนาะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะ เดี๋ยวผมขอแวะดูทรัพยากรสักครู่นะ ว่าเราแบบว่าสามารถทำได้หรือยังนะครับผม เผลอๆเนี่ยถ้ามันทำได้นะ ผมอาจจะแบบว่าได้จับอีกสักรอบนะครับ โอ้ยขาดอีกครับ ก็เดี๋ยวผมขอทำทรัพยากรสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ เออ เผื่อแบบว่า ไม่อยากจะแบบให้มัน fail อ่ะ จริงๆผมอยากจะแบบว่าทำให้มันจริงๆอ่ะผมอยากจะแบบว่าจับมันได้ภายใน part นี้เลยนะครับ เพราะว่า ผมอุตส่าห์ตั้งใจไว้เลยครับ ว่าจะพาทุกคนเนี่ย มาจับเจ้า Forgotten DodoRex นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามันทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย พวกไข่มุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา จับให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการอัญเชิญ DodoRex นะครับผม เออ ก็ผมได้ทำของไว้หมดแล้ว เออ กันพลาดด้วยนะครับ แล้วก็พวก griffin นะครับที่ผมจับมานะ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่น เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวที่หลังแล้วกันนะครับ พวก griffin ที่ผมจับมาเนี่ย เออ ก็ผมไปหาข้อมูลมาและวิธีจับก็คือ พอเราอัญเชิญมาเสร็จปุ๊บ เราก็ทำให้มันสลบเลยฮะทุกคน ก็ในการที่เราจะทำให้มันสลบเนี่ย เราก็ต้องมีเจ้าธนู หรือหน้าไม้หรือ crossbow นั่นเองนะครับผมก็ซึ่งใช้เจ้าม้าของเราเนี่ยมันทำมันไม่สลบนะฮะทุกคนเออใช้เจ้าม้าเนี่ยมันทำค่าสลบไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวทำธนูก่อนแล้วกันนะครับแต่ผมว่าจะทำเป็นไอ้นี่เลยครับเป็นกระสุนปืนนะมันจะได้แบบขึ้นง่ายๆหน่อยนะค่อนข้างใช้ของเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ทำไว้สักยี่สิบแล้วกันนะครับเออทำมายี่สิบดอกนะครับก็มี gunpowder เหล็กแล้วก็พวก steel นะเดี๋ยวผมไปดูซิว่าการทำ steel เนี่ยมันยากไหมซึ่ง steel ผมก็มีน้อยมากเลยครับเออเดี๋ยวผมดูก่อนนะใช้ steel หนึ่งต่อหนึ่งนะแล้วผมมีน้อยมากเดี๋ยวผมทำไอ้นี่ก่อนดีกว่านี่เราต้องมีไข่เจ้านี่นะครับผมเอามาสักสิบเลยค่อนข้าง craft ช้านะทุกคนอัพเลือดให้มันซะเหมือนอันโดโดเนี่ยมันจะ bug bug นะทุกคนเออมันต้องถอดแล้วใส่ใหม่นะมันถึงจะไม่ bug นี่จริงๆมันต้องเป็นอานเล็กนะโอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเรารีบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะ <laughs> โอเคครับการใช้ steel เราต้องใช้ไข่เจ้าเดมไอ้นี่ด้วยนะครับนี่มันต้องทำในนี้ฮะเออมีอยู่สี่ใบใช่ปะเครื่องเนี้ยมันคือแบตเตอรี่นะทุกคนที่สามารถทำให้เจ้าเนี่ยมีพลังงานนะครับเออก็แปลกเหมือนกันนะโต๊ะอะไรก็ไม่รู้ครับต้องใช้พลังงานตัวนี้ด้วยครับถึงจะแบบว่ามีพลังงานนะเราครับได้สักอันหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มาเปิดเครื่องนะครับเพื่อที่จะทำ steel นะผมจะทำ steel ให้ได้ยี่สิบนะครับผมเออซึ่งตอนนี้ผมก็มีเยอะแล้วนะแต่ผมไม่มีอันนี้ว่ะอันนี้ผมมีน้อยมากโอเคเดี๋ยวว่างๆผมต้องไปหานะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วครับเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทำ steel มาเลยสักสิบสามพอไหมโอ้ทำมาได้สี่เองฮะค่อนข้างน้อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันจับไม่ได้จริงๆเนี่ยผมจะทำยาสลบมันด้วยดีกว่าเอาอันนี้ดีไหมเอออันนี้ก็พอใช้ได้ครับแล้วก็ใช้หน้าไม้ธรรมดายิงมันแล้วกันนะครับอันนี้เพิ่มละสี่สิบห้าอันนี้ดีกว่าครับอันนี้เพิ่มเยอะกว่า มาสักยี่สิบดอกโอ้ได้แปดดอกเองอ่ะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวทำของก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่แท่นบูชายันเลยกันนะครับโอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเสาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วผมได้ทำการเอาของที่อัญเชิญเนี่ยใส่ไปหมดแล้วนะครับโอเคตัวแรกเลยนะครับผมจะเป็น FORGOTTEN DodoRex นะครับผมมารอครับรอสักครู่ฮะเดี๋ยวปรับนกเป็นพับปีก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดูซิว่าเจ้าโบล่าอันเนี้ยมันสามารถจะจับเจ้าโดโดเล็กตัวนี้ได้หรือเปล่านะทุกคนเราออกห่างๆก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเอาละฮะเราก็จะได้มีไดโนเสาร์เทพๆกันแล้วฮะทุกคนเออเดี๋ยวถ้าผมได้มาเนี่ยเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยผมจะพาไปลงถ้ำหา artifact กันนะครับผมเฮ้ยมาแล้ว ทำไมเวลมันน้อยจังอะ เวลแค่แปดสิบเองนะฮะเดี๋ยวเราลองใช้โบล่าดู โอ้โหพลาดนะไม่โดน โหแล้วโบล่าเรานี่ มันมีวะมันหายไปด้วยครับอันนี้ต้องใช้อันนี้ดีกว่า อุ้ยไม่สามารถจับได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลงครับให้กิฟฟิตเราเป็นตัวแท้งแล้วกัน เรียบร้อยครับโดนฮะ อุ้ยขึ้นค่อนข้างเยอะทุกคน เรียบร้อย ขึ้นเยอะขึ้นเยอะครับ ไปดูกิฟฟินดิเออค่อนข้างแทงได้อยู่ครับ ยิงไปยิงไป ใครสลบแล้วฮะทุกคน ยิงไปอีก ดอกนี้สลบแน่ หนีแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยเป็นสลบแล้วครับทุกคนโหแต่มันต้องใช้เนื้อน่องว่ะก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปเอาเนื้อน่องที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะตื่นหรือเปล่านะเดี๋ยวปล่อยกิฟฟินไว้ตรงนี้ก่อนกลับบ้านกันโอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เอา kibble สีเหลืองมาที่เรียบร้อยนะไม่รู้ว่ามัน อ่านว่าอะไรนะครับ เรียบร้อยครับมันกิน kibble เหลืองแค่หนึ่งนะครับอุ้ยแล้วคือดีมากเลยครับไม่ต้องทำอานด้วย เอาขึ้นไปขี่หน่อยดิ โอ้อย่างเท่ไดโนเสาร์ตัวแรกของเราฮะ เออเดี๋ยวผมไปจิกไอ้คอส speed costume จากกิฟฟินเรามาก่อนแล้วกันนะทุกคน อาจจะมา test กันนะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ มันมี up level ได้ด้วยนะครับดูดิมีไกอาไดโนเอทด้วยนะครับทุกคนเออสามารถเติบโตได้นะ คือต้องใช้เนื้อน่องครับ อันนี้มันต้องใช้อะไรอ่ะ Guardian Element นะครับแล้วก็ใช้อันเนี้ยยี่สิบห้านะครับ เออตอนนี้ผมมีแค่หนึ่งนะแต่ผมจะอัพ damage ให้มันก่อนแล้วกัน ที่เหลือก็อัพเลือดครับโอ้ยอุ้ยค่อนข้างวิ่งไวเลยครับใส่คอส speed costume ไป ก็เลือดตอนนี้เนี่ยได้มาสองล้านนะครับค่อนข้างรีเลือดช้านะทุกคน เออเดี๋ยวเราไปหาอุ้ยตรงนี้มีฝูงปอมปี้ครับ คนไฟ อุ้ยค่อนข้างแรงนะนี่ อืมแล้วทำเป็น damage แบบรัวๆด้วยฮะเออปอมปี้เวลน้อยนะทุกคน โหได้มาห้าสิบสองเลเวลนะครับผมจะอัพเลือดขึ้นไปสิบล้านก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ที่เหลืออัด damage ครับ damage up ไปสองหมื่นนะ เอาไฟไป ไม่โดนนะครับ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะทุกคน เออเดี๋ยวเราต้องไปแบบ เรากลับบ้านก่อนดีกว่าทุกคนแล้วก็ไปเติมเลือดให้มันนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนแล้วกันนะโอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมไปเอาเลือดก่อนนะครับ ซึ่งเลือดเนี่ยน่าจะอยู่ในนี้นะอุ้ยไม่มีเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมเอา อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยดีกว่าเออเผื่อต้องใช้นะครับเอาไปแค่หนึ่งพอเราต้องไปทำเองนะครับผมผมไม่มียาฮิวเลือดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกิฟฟินผมอยู่ไกลไปปะโอเคฮะเดี๋ยวผมจะทำยาฮิวร้อยหนึ่งเลยนะครับเอามาสักสองอันดีกว่าโอเครอสักครู่นะครับโอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ยาฮิวเลือดมาเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ผมจะฮิวเลือดให้มันเลยปึ้งทีเดียวเต็มครับพร้อมลุยครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยที่โหดๆกันเอ้ยผมว่าผมไปแอดการ์ดดีกว่าทุกคน เออจะได้มันๆนะตรงนี้ไดโนเสาร์มันเกิดน้อยครับโอเคตอนนี้เราก็ถึงแอดการ์ดเป็นที่เรียบร้อยนะเอ้ยผมจะทำการเผามันไปเลย ได้ไกอาชาดมาครับ โอ้โหแรง บอกเลยว่าแรงสุดๆ อือหือเป็นไงล่ะ มาไม่ว่าใครหน้าไหน มาให้หมด เผา เผาไป โอ้แต่มันไม่สามารถเดินได้นะทุกคนเออเวลามันพ่นไฟมันจะยืนอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ทำ damage แบบวงกว้างก็จริงนะทุกคนแต่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันมันไม่ไกลครับ เผาอุ้ย สลบทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมจับฟอสอาเจนดีกว่าทุกคน หลบไหมเรียบร้อยฮะ มีเนื้อน่องไหมโอ้โหที่ตัวมีเนื้อน่องอยู่ เอาเนื้อน่องไปจับอาเจนก่อน ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับต้องจับ ใช้เนื้อหนึ่งคำนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารอไปโอ้โหแล้วทำไงวะเนี่ยน้องเราสลบว่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องพายัดบอลแล้วกลับบ้านนะโอ้โหกำลัง test damage เลยทุกคนดูเลยฮะว่ามันโหดแค่ไหนโอ้โหแต่โดนตัวสีเขียวๆไปอ่ะมันสลบตลอดเลยฮะทุกคนโอเคเราทำการกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับโอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้น้องก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ คือน้องหลับไปแล้วครับทุกคนก็ยังไงเนี่ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเออก็วันนี้ test ให้ทุกคนเนี่ยดูได้ไม่เต็มที่นะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะมา test damage ให้ทุกคนดูนะครับในการที่เราไปลงถ้ำกันนะครับทุกคนก็ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย